สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำเสนออาหารเกาหลีอีกอันหนึ่งที่คนเกาหลีนิยมทานกันในช่วงหน้าหนาว นั่นก็คือแกงปลาดุกทะเลนะคะ ภาษาเกาหลีเรียกว่ามูล 물메기ค่ะ 물메기 탕นะคะ ช่วงฤดูหนาวนี้เขาชอบทานกันมากนะคะ อากาศหนาวๆนี้ซดน้ำแกงร้อนๆนะคะ ทำให้ร่างกายอบอุ่นค่ะ ลักษณะของปลานี้เป็นปลาเนื้ออ่อนนะคะ คล้ายๆกับปลาดุกค่ะ แต่ว่าอาศัยอยู่ในทะเลค่ะ เนื้อนิ่มมากเลยนะคะ แต่หนังของเขานี่จะเหนียวค่ะ เหนียวคล้ายๆกับหนังยางเลยนะคะ วันนี้พ่อบ้านไปทำธุระในเมืองก็เลยซื้อติดไม้ติดมือมาด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำแกงให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ถ้าอยู่ในร้านอาหารนี่แพงมากเลยนะคะ วันนี้เราจะแกงใส่หัวบูหรือหัวไชเท้าค่ะ ซึ่งเป็น ผักที่ มีในฤดูหนาวเราเก็บไว้ได้นานด้วยนะคะ เก็บไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนสิบเอ็ดนะคะ เก็บไว้ในกล่องตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ก็ยังเหมือนที่เราเก็บจากสวนใหม่ๆเลยค่ะ เราก็จะซอยเป็นชิ้นบางๆนะคะ เพื่อให้มันสุกเร็วค่ะ แล้วก็จากนั้นก็จะนำไปตั้งไฟนะคะ เราจะแกงแบบ อาหารไทยนะคะ แต่ว่าจะใส่เครื่องปรุงของเกาหลีค่ะ โดยใส่ต้นหอมแล้วก็ ใส่ หัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นทูบูหรือเต้าหู้ค่ะ ตัดเป็นชิ้นบางๆนะคะ ส่วนอันนี้เป็นหอมใหญ่นะคะ เราก็ใส่ครึ่งหนึ่งค่ะ ก็ตัดเป็นชิ้นพอประมาณนะคะ เมื่อเราเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันดับแรกเราก็มา เตรียมหั่นปลานะคะ แต่วันนี้เขาทำมาให้เรียบร้อยที่ตลาดนะคะ สั่งให้เขาทำเลยค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ แล้วก็น้ำปลาแอกจอดค่ะ ใส่ประมาณสี่ช้อนนะคะ ตามด้วย อันนี้เป็นกระเทียมอัด แช่ฟรีซไว้นะคะ เพื่อความสะดวกในการทานก็เอาออกมาใส่ได้เลยค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปนะคะ ใส่ปลาลงไปนี้เราจะไม่คนนะคะ เพราะว่า ถ้าคนนี้ทำให้มัน มีกลิ่นคาวได้นะคะ แล้วก็ ปิดฝา จากนั้นเราก็จะมา ใส่พริกไทยนะคะ แกงปลานี้เราจะใส่ น้ำพริกเกาหลีด้วยนะคะ นิดหน่อยค่ะ เพื่อให้มีรสชาติเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ผักสุกปลาใกล้สุกแล้วสุดท้ายเราก็ใส่ เต้าหู้ลงไปนะคะ แล้วก็สุดท้ายใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ารสชาติยังไม่เข้มข้นพอก็ใส่ กุชชูจังหรือน้ำพริกเกาหลีลงไปครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ ตามด้วยซอสจิ้นคันจังนะคะ สำหรับคนที่ชอบรสจัดค่ะ เมื่อสุกแล้วก็นำออกมารับประทานได้เลยนะคะ 물메기เราจะทานแบบดิบก็ได้ หรือจะนำไปต้มเป็นน้ำซุปก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็นำเสนออาหารเกาหลี 물메기 탕 หรือแกงปลาดุกทะเลนั่นเองค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ